ธรรมบทภาคเจ็ด ปกิณกวรรควรรณนาเรื่อง ภิกษุชาวนครภัททิยะข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อเสด็จอาศัยนครภัททิยะ ประทับอยู่ในชาติยาวัน ทรงปรารภภิกษุชาวนครภัททิยะ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่ายังหิกิจจังเป็นต้น ภิกษุละเลยสมณกิจ ดังได้สดับมา ภิกษุชาวนครภัททิยะเหล่านั้น ได้เป็นผู้ขนขวายในการประดับเขียงเท้า สมจริงตามที่พระอุบาลีเถระกล่าวไว้ว่า ก็โดยสมัยนั้นแล พวกภิกษุนครภัททิยะตามประกอบความเพียรในการประดับเขียงเท้า ชนิดต่างๆกันอยู่ ทำเองบ้าง ให้คนอื่นทำบ้าง ซึ่งเขียงเท้าหญ้าธรรมดา ทำเองบ้าง ให้คนอื่นทำเองบ้าง ซึ่งเขียงเท้าหญ้าปล้อง เขียงเท้าหญ้ามุงกระต่าย เขียงเท้าต้นเป้ง เขียงเท้าผ้ากำพล ย่อมละทิ้งอุเทศ ศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัย ปริปุจฉาการไต่ถาม อธิศีล อินทรียสังวร อธิจิต สมถภาวนา อธิปัญญา วิปัสสนาภาวนา ภิกษุทั้งหลายตำหนิโทษความที่ทำเช่นนั้นของภิกษุเหล่านั้น จึงกราบทูลแด่พระศาสดา พระศาสดาทรงตำหนิโทษแล้วเทศนา พระศาสดาทรงติเตียนภิกษุเหล่านั้นแล้ว ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายมาด้วยกิจอย่างอื่นแล้ว ขนขวายในกิจอย่างอื่นแล ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงแสดงธรรมได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ก็ภิกษุละทิ้งสิ่งที่ควรทำ แต่ย่อมทำสิ่งที่ไม่ควรทำ อาสวะทั้งหลายย่อมเจริญแก่ภิกษุเหล่านั้น ผู้มีมานะประดุจไม้อ้อ อันยกขึ้นแล้ว ผู้ประมาทแล้ว ส่วนสติอันเป็นไปในกาย อันภิกษุเหล่าใดปรารถนาด้วยดีเป็นนิจ ภิกษุเหล่านั้นมีปกติทำเนืองๆในกิจที่ควรทำ ย่อมไม่เสพสิ่งที่ไม่ควรทำ อาสวะทั้งหลายของภิกษุเหล่านั้น ผู้มีสติมีสัมปชัญญะย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ แก้อัดบรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่ายังหิกิจจัง ความว่าก็กรรมมีอาทิอย่างนี้คือการคุ้มครองศีลขันธ์อันหาประมาณมิได้ การอยู่ป่าเป็นวัด การรักษาธุดงค์ ความเป็นผู้ยินดีในภาวนา ชื่อว่าเป็นกิจอันควรทำของภิกษุจำเดิมแต่การบวชแล้ว แต่ภิกษุเหล่านี้ละเลย คือทอดทิ้งกิจที่ควรทำของตนเสีย บทว่าอกิจจังเป็นต้น ความว่าก็การประดับล่ม การประดับรองเท้า การประดับเคียงเท้า บาทโอธรรมกก ประคตเอว อังสะ ชื่อว่าเป็นกิจไม่ควรทำของภิกษุ อธิบายว่าภิกษุเหล่าใดทำสิ่งนั้น อาสวะทั้งสี่ย่อมเจริญแก่ภิกษุเหล่านั้น ผู้ชื่อว่ามีมานะประดุจไม้อ้ออันยกขึ้นแล้ว เพราะการยกมานะเพียงดังไม้อ้อเที่ยวไป ชื่อว่าประมาทแล้วเพราะปล่อยสติ บทว่าสุสมารัตถาได้แก่ประคองไว้ดีแล้ว สองบทว่ากายคตาสติ ได้แก่ภาวนาอันเป็นเครื่องตามเห็นกาย บทว่าอกิจจัง ความว่าภิกษุเหล่านั้นย่อมไม่เสพ คือไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำนั่น มีการประดับล่มเป็นต้น บทว่ากิจเจ ความว่า ในสิ่งอันตนพึงทำ คือในกรณียะ มีการคุ้มครองศีลขันธ์อันหาประมาณมิได้เป็นต้น จำเดิมแต่การบวชแล้ว บทว่าสาตัจจะการิโน ได้แก่ มีปกติทำเนืองๆ คือ ทำไม่หยุด อธิบายว่าอาสวะแม้ทั้งสี่ของภิกษุเหล่านั้น ผู้ชื่อว่ามีสติ เพราะไม่อยู่ปราศจากสติ ผู้ชื่อว่ามีสัมปชัญญะ เพราะสัมปชัญญะสี่อย่างคือ สาตถกะสัมปชัญญะ สัปปายะสัมปชัญญะ โคจรสัมปชัญญะ อสัมโมหะสัมปชัญญะ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ คือถึงความสิ้นไปได้แก่ไม่มี ในการจบเทศนา ภิกษุเหล่านั้นตั้งอยู่ในพระอรหันต์แล้ว เทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่บุคคลที่ประชุมกันแล้ว ดังนี้แล เรื่องภิกษุชาวนครภัททิยะจบ